โอเค ครับก็ เดี๋ยวให้ฟังเพลงเพราะๆจากลุ่มน้ำแม่กลอง ซึ่ง ที่นี่ ก็ ไม่มีเรือแล้ว แม่น้ำนี่เงียบสงบ ขนาดวันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับภายในข้างในเป็นไง ฉลองวัด งานใหญ่ งานใหญ่มาก แต่ไม่มีเรือเลย เมื่อก่อนนี้ มีแต่เรือ เรือมาจอดจนไม่รู้จะจอดยังไงอะจอดยาวไปนู่น ผูกต่อกัน คืออีกลำหนึ่งผูกกับอีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่งผูกอีกลำต่อไปนู่นเป็นพวง เวลาจะกลับบ้านต้องดึงมาของใครลำไหน แต่ตอนนี้ไม่มีเรือละ ถ้าถ่ายเข้าไปมันก็จะย้อนสอน
ปรีชาญาณ
เดี๋ยว
ปรีชาญาณกล่าวว่า
ถึงขนาดว่า
มนุษย์คนใดเล่า
คนต้องออกมานั่งกันที่ชายน้ำอ่ะ ซึ่งห่างมากไกลมาก
ใจได้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงประสงค์สิ่งใด
ว่า ไม่มีที่จะนั่ง
มนุษย์ผู้รู้ตายใช้เหตุผลอย่างไม่มั่นใจ
เต็มหมดเลย ถึงขนาด
ความคิดของเราก็ไม่แน่นอน
อันนี้ที่เคยเล่าให้ฟังว่าเป็นญาติกันกับแม่
เพราะร่างกายที่เสื่อมสลายได้นี้ถ่วงวิญญาณและร่างกายซึ่งเป็นเสมือนที่พำนักทำธุรกิจของวิญญาณ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ ชื่อ
ก็ถ่วงจิตใจที่มีความคิดหนักอยู่แล้ว
บุญศรีนิโคลัส บุญเกิดกิจบำรุง
การจะเรียนรู้สิ่งต่างๆของโลกนี้ก็ยากมาก
ซึ่งอยู่ที่วัดนบุญเปโตรสัมภาร
การจะพบสิ่งที่อยู่แค่เอื้อมก็ยากนักหนา
เป็นบาทหลวงคาทอลิกที่
แล้วใครเล่าจะค้นพบสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ได้
ได้เป็นบุญราศีหรือ
ผู้ใดจะล่วงรู้พระประสงค์ของพระองค์ได้
กำลังจะได้เป็นนักบุญ ก็มี
ถ้าพระองค์ไม่ประทานพระปรีชาญาณให้เขา
คน ที่เลื่อมใสศรัทธาต่างๆมาที่นี่
ถ้าพระองค์ไม่ทรงส่งพระจิตศักดิ์สิทธิ์ลงมาจากเบื้องบน
เยอะ
วิถีทางของชาวโลกถูกดัดให้ตรงเช่นนี้ มนุษย์ได้รับการสั่งสอนให้รู้ถึงสิ่งที่พอพระทัย พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
ก็มี คนเยอะขนาดนี้แต่ไม่มีเรือ
ข้าชื่นชม
นี่แหละที่ต้องการให้ฟัง
ใน องค์พระเจ้าพระผู้กอบกู้ พระผู้ยิ่งใหญ่ วิญญาณของข้า จะสรรเสริญพระนามพระองค์
นี่น้องสาวสองค น
วิญญาณข้าถวายสดุดีแด่องค์พระผู้ยิ่งใหญ่
เหตุว่าพระองค์ทรงทอดพระเนตรมายังการรับใช้ของพระองค์
พระองค์ทรงทำสิ่งอันยิ่งใหญ่
และพระนามของพระองค์ศักดิ์สิทธิ์
ให้ดู 360 องศา ครับในบริเวณ
พระกรุณาของผู้ยำเกรงแผ่ไปทุกยุคทุกกาลเวลา
พระหัตถ์พระองค์ทรงอานุภาพขับไล่ผู้ทรงอำนาจจากบัลลังก์
คนใจทรงพาขึ้นมา
ด้วยพระเมตตาของพระองค์
ประทานสิ่งของแก่ผู้อดอยากส่งสุขเศรษฐีกลับไปมือเปล่า
ทรงช่วยเหลือผู้รับใช้พระองค์และทรงระลึกถึงพระกรุณา
รักษาพันธสัญญา
ที่ได้มอบไว้แก่เราทุกคน
ในองค์พระเจ้าพระผู้กอบกู้ พระผู้ยิ่งใหญ่ วิญญาณของข้า สรรเสริญพระนาม
บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวก ถึงฟีเลโมน ลูกที่รักยิ่ง ข้าพเจ้าเลือกที่จะขอร้องให้ท่านทำด้วยความรัก มากกว่าผู้ที่ขอร้องนี้คือข้าพเจ้า เปาโลซึ่งเป็นคนชรา และขณะนี้เป็นนักโทษ เนื่องจากพระคริสตเยซูด้วยข้าพเจ้า ขอร้องท่านเพื่อบุตรคนหนึ่งของข้าพเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าได้ให้กำเนิด ขณะที่ถูกจองจำคือโอเนซิมัส ข้าพเจ้ากำลังส่งเขากลับมาหาท่าน นั่นคือข้าพเจ้าส่งดวงใจของข้าพเจ้ามาด้วย อันที่จริงแล้ว ข้าพเจ้าต้องการให้เขาอยู่กับข้าพเจ้าที่นี่ เขาได้รับใช้ข้าพเจ้าแทนท่านขณะที่ข้าพเจ้าถูกจองจำเพราะข่าวดี แต่ข้าพเจ้าไม่ต้องการทำสิ่งใดโดยท่านไม่เห็นชอบ เพื่อมิให้ท่านทำความดีเพราะถูกบังคับ แต่ทำด้วยความสมัครใจ ข้าพเจ้าคิดว่าเขาถูกพรากไปจากท่านระยะหนึ่ง เพื่อจะกลับมาอยู่กับท่านตลอดไป มิใช่ในฐานะทาส แต่ในฐานะที่ดีกว่ามาก คือเป็นน้องชายที่รัก ถ้าเขาเป็นที่รักอย่างยิ่งของข้าพเจ้า เขาจะต้องเป็นที่รักของท่านมากกว่าสักเท่าใด ทั้งในฐานะที่เป็นแค่มนุษย์ และในฐานะที่เป็นพี่น้องในองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าท่านยอมรับว่าข้าพเจ้าเป็นมิตรกับท่าน ก็จงต้อนรับเขาเช่นเดียวกับที่ท่านจะต้อนรับข้าพเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า เชิญพี่น้องยืนค่ะ
เดียวเดพระเจ้า
พระเจ้าข้าขอพระองค์ตรัสเถิดผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่
อยากจะพาชมสินค้าจำไม่ได้ว่าเคยอยากได้อะไรครับ area นี้เป็นรูปเคารพครับ รูปเคารพหรือของศักดิ์สิทธิ์ของคาทอลิกก็เดี๋ยวให้ชมครับ This one the same same.
แล้วคุยกับท่านดู
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
นี่เป็น รูปเคารพซึ่ง คาทอลิกยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นโปรเตสแตนต์หรือเป็นคริสเตียนก็จะไม่มีรูปเคารพแล้วเหลือแต่ cross อันเดียว ที่ cross ก็ไม่มีรูป พระเยซูด้วยเป็น cross เปล่าๆ เป็นกางเขนอันเดียวพูดง่ายๆ แต่คาทอลิกเขาก็ยัง โอ้นี่ไอเดียคือ ไอเดีย พูดกระหน่ำซัมเมอร์เซล แต่ อันนี้แน่นอนกว่าครับ ก็บริเวณงานก็ สินค้าก็เป็นประเภทแบบเหมือนเปิดท้าย ทั่วๆไปที่ผิดไปก็คือ จากที่เปิดท้ายก็คือว่า มี รูปเคารพ ไม่เรียกรูปเคารพเรียก น่าจะเรียกว่ารูปพระมากกว่า มีหมูหัน มาจากสามพรานหรือเปโตร แล้วก็ตอนนี้ยังไม่เลิกตรุษจีนยังไงไม่รู้นะมีขนมเทียนด้วย นี่ไม่ได้หาทานง่ายๆ อ้าว ว่าไงท่านสวัสดีท่านประธานที่เคารพ ใครก็ไม่รู้
ไปแล้วมันใจแล้วพี่มาจะ ของกูสาย
ใครวะ
ตรงนี้
ทำงานนะ
ลอตเตอรี่
นั่น
10 บาทครับ
นี่ใครวะเนี่ย
แล้วมาถ่ายอะไรวันเนี้ย
ฮะ
ถ่ายอะไร
แอเรียนี้เครื่องชั่วหน่อยอันนี้ ไม่ค่อย อันนี้มีประโยชน์กับร่างกายครับ นี้ของกินขายได้เรื่อยๆมีประโยชน์ต่อร่างกายครับ ไม่เหมือน
อืม
รูปเคารพ มีหลายเจ้าเดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้ก็
รถแต่นะ ผมก็เลยว่าผมเลยออกรถป้ายแดงมาใส่รถฟอร์ดโฟกัสอ่ะ ออกมาให้มันใช้แบบเอาไว้สำหรับส่งลูกเรา แล้วก็ไปรับพ่อเขาไปส่งโรงพยาบาลไปส่งไปรับไปส่งไปรับ
กระดอนหมูหัน
ใหม่ๆผ่ามาแล้ว นัดเร็วเนี่ยนะ2 อาทิตย์ก็ไป
ก็มีอาหารประเภทข้าวหมาก โอเครอบละเฮียเล่สวัสดีครับเฮีย <laughs> สบายดีเฮีย
กำลังทำเรื่องราวอยู่
<laughs> It smell good ไก่ย่างฮะ เมื่อไหร่ก็ขายได้ไก่ย่างเนี่ย เพราะว่ามันกินได้เรื่อยๆข้าวเหนียวไก่ย่าง มาจากบ้านโป่ง บ้านโป่งก็ราชบุรีนี่แหละใกล้ๆ ก็ถือโอกาส ถ่ายให้ดู
เขายังกินได้ จะไปแนะนำใครก็ได้ แต่เขาต้องกินได้ เข้าใจไหมคะ เขากินได้ไม่เยอะไง
ก็ อันนี้ก็ดี
ตาลแท้เลยนะคะ ชิมก่อนได้นะคะ
ขนมตาลสูตรโบราณ
โอ้ใครจะรวยเท่านี้หมูค่ะ
มีถ้วยฟู มีลูกตาลในลูกตาล ว้าวสุกด้วยหอม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ทำมาทำที่ในงานเลย ที่แม่กลองนี่ก็มีปูดำ
อ้าวแต่ป้ามีนี่แผ่น
ปูดำ
อ๋อ
ปูดำปูดำ
ปูไหมครับ
ปูดำหรือ
ไข่ครับ
ปูดำหรือปูทะเล เยอะเลย
อันนู้นมีไข่ อันนี้ไม่มีไข่
โลละ300
<laughs>
มีปลาเค็มของแท้ต้องมีแมงวัน
ครับอืมใช่
ไม่มีแมงวันไม่เอา
ถ้าไม่ถึงวันเสียว
โอ้ เสียวเสียวจริง
เสียวครับ
หมูหันมีหลายเจ้าอันนี้มาจากวัดนบุญเปโตโอ้อันนี้ต้องโฆษณาหน่อยบ้านลุงใหญ่ บ้านลุงใหญ่อยู่วัดนบุญเปโต โฆษณาหน่อย เฮ้ยบุญไทย how are you เขาช่วยพ่อบ้านให้หน่อยในไลน์กลุ่มไม่มีตอนนี้ คำสวัสดคนสปปลาวที่ปักซันก็เข้ามาคุยด้วย
ปักซันหรือปักเซ
ปักซัน
ปักซันกับปักเซมันต่างกันตรงไหน
ปักซันปักซันกุหลาบปักซันกูจำเพลงได้
เออได้ล่ะได้เย
เออ กุหลาบปักซัน
แต่เรานึกว่ามันที่เดียวกันอยู่ด้านใต้และอยู่ด้านบนไม่รู้
อืม อยู่ตรงข้ามกับ จังหวัดใหม่อะจังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬ
ใช่อยู่ตรงข้ามบึงกาฬ
กูไม่เห็นมีอะไรเลยว่าตรงนั้น
ไม่มีอะเงียบ
เงียบ
เพราะบึงกาฬเป็น
โอเค ไม่ใช่เราพอดีตอนนั้นน้อง
ชาย ริมน้ำโขง
หลาน
เออเป็นไอ้นั่นใหม่เป็น
พอดีหลาน
ที่เปิดใหม่อืม
นั้นไปอยู่ปากคาดซะ2 ปี
อ๋อเลยอืม
วิ่งไปวิ่งมาตลอด2 ปี
อืม 2 ปี อืม
เออ
อันนี้ข้าวเหนียวหมู
แล้วแม่บ้านไม่มาวะ
มาเนี่ยเดินอยู่ทางโน้นมากันห้าคน
ไม่เออเห็นทุกทีไปด้วย
เออมาด้วยตลอดอ่ะ
อืม
อืม
เห็นหน้าแต่ในไลน์นี่หว่า
เออก็อยู่กันสองคนไม่มีลูกไปไหนก็ต้องไปด้วยกัน
เฮ้ย แล้วที่ข้างหลังนั่นน่ะไอ้ตรงกลางนั่นเป็นของใครจะใครจะมาอยู่
ตรงกลางไหน บ้านเนี้ยเหรอ
ไอ้เละมันอยู่ซิไอ้ตรงนั้นน่ะแล้วก็ไปปลูกใหม่ที่นั้นน้องสาวใช่ไหม
เออเออใช่ ใช่ใช่
เออแล้วตรงกลางนี่ใครจะมาอยู่มึงเหรอ
ไม่ ไม่มี กูขายให้พี่น้องไปเข้ากองกลางเอาตังค์80,000ที่2 ไร่ครึ่ง
เอ้ยไม่ฮะว่ามึงอย่าพูดเลยไอ้นั่นน่ะมึงแค่แกล้งเอาเพื่อมันจะได้
เออ ให้มันให้
อ้างเมียบอกว่ากูขายหมดแล้วนะ
เออ
แค่นั้นเอง
ให้มันแชร์คนละหมื่น น้องแปดคนนะ น้องแปดคนพี่คน
มันไม่ใช่เรื่องอะไรอะเรื่องที่กูจะไม่ให้คนอื่นมาบอกว่ากูมีที่ตรงนี้นะ
เออ เออน้องแปดคน
เออ
เราไม่มีลูกเราไม่ได้เก็บที่ไว้ทำไมบุญไทย
เออแต่ถ้ากูอยากอยู่เมื่อไหร่กูก็ขอปลูกกระต๊อบอยู่นะ
มันมีไอ้นี่มีช่องว่างเยอะแยะเลยถ้าเผื่อจะมาอยู่อ่ะมันมีที่ไม่เอาสมชายอ่ะครูสมชายอยู่เปโตรอะปลูกอยู่ชายน้ำอ่ะข้างบ้านแม่เลยที่ชายน้ำบ้านยายม้วนอ่ะ
เออ เออเหรอ กูไม่ได้เข้าไปไง
ไม่มีคนไม่เคยมีคนไปนอนเลยบุญไทย
ไม่ใช่กูไม่ได้เข้าไปเลยไง
เออถ้ามึงพายเรือจะเห็นเลย
มันจะเรือเลอะไปถึงไอ้สองคนผัวเมียเนี่ยมันก็ทำไม่ได้หยุดกูก็ไม่กล้าไปกวนมันจะไปเอาลงเรือที่เกียจ
ไม่มีคนนอนเลย เออ ใช่ เออไปเอาเรือบ้านกูดีกว่าสองลำเรือพลาสติก
เฮ้ยของกูอยู่เต็ม ของกูอยู่เต็มได้ถุนเลยมึงเข้าไปดิ
เลย
เรือมาดเก่าอะไรไอ้น้อยเก็บไว้หมดทุกอย่างแหละ
เออ เออ เออเออ
ไอ้เรือขุดเก่าไอ้เรือมาไอ้
ไอไอ้น้อยไอ้น้อย
เออยังเต็ม
อืม
ได้ถุนอยู่เลย
เฮ้ยเฮียรันก็ได้เวลามายังวะ
มันไปไปมามา
เออ ไอ ไอ้บูนบอกว่าถ้าเฮียเล็กมาก็จะพามาเที่ยวปรานบุรี
เออโอเค
อืม เฮียเล็กมาก็จะไปชุมนุมกันหน่อย
อืม
อืม
เออแล้วกูไปเมื่อไหร่กูจะโทรไปบอกมึงผ่านมามึงก็บอกมาด้วย
เออ เออครับ เออเออ
มึงก็ผ่านอยู่แล้วแหละแต่แวะหรือเปล่าไม่รู้เรื่อง
เออ <laughs> บางทีรีบๆเข้ากรุงเทพ <laughs> อืม
แน่นอน มึงจะเอา
เอา
เฮ้ยแต่มึงเอาตอนนี้ที่บ้านมีอยู่ต้น
ขี้โคลนนะ มะนาวเหรอ
เออไปถึงมึงปลูกออกลูกเลย
โอ้โหนี่นะจบเกษตรมาเนี่ยนะโอ้โห
ไม่ใช่ทำสนุกสนุกอะ
จบเกษตรมาความรู้เรื่องเกษตรเพียบ
เนี่ยมันก็ทิ้งไปหมด
เออ ใช้ได้ใช้ได้แล้วที่บ้านที่อยู่ตรงนั้นมีที่เยอะไหมที่กี่
เฮ้ยที่มันแค่2 งานเอง
สองงานก็ครึ่งไร่แล้วโอ้โหครึ่งไร่ปลูกบ้านได้ ปลูกต้นไม้ได้อีกเพียบ
เนี่ย
ไร่ทำไร่นาสวนผสมได้สองงานครึ่งไร่ครึ่งไร่ไม่ใช่เยอะ
ไม่ได้อะ ปลูกบ้านไปหมด
พอปลูกบ้านใหญ่บอกให้ปลูกบ้านเล็กๆไว้มุมมุม
โอ้ เฮ้ยมึงอย่าพูด
มุมมุม
ที่ของเขาอย่าไปยุ่ง
ที่ ที่ภรรยาเลย
เออ เออ
<laughs> ที่ภรรยาเหมือน่ที่เรา
ที ทางนี้เราก็ไม่มาทำเพื่อไม่ให้เขามายุ่ง
<laughs> เออ
เออให้น้องทำไป
เออ เออ
ไม่ให้เขามายุ่ง
เออ
เพราะมันผมก็ให้มาตั้งนานแล้ว
อืม
ที่เนี่ยนะ
ให้น้อยเหรอ
ฮะไอ้น้อยเนี่ยของเตี่ยของผมนี่กง
เออ เหรอแล้วใครอยู่อะตอนนี้
ก็เตี่ยบ้านของไอ้น้อยนั่นแหละ
ให้น้อยมันดูให้เหรอ
โอ้ยไม่กูไม่เคยเข้ามาอะไรเลยสักอย่างเดียว นอกจากมันจะก่อนนี้นอกจากมันจะ
เก็บ
บอกไม่มีตังค์จะไปโกยดงโกยดินนะแล้วจ่ายไป
เก็บ เก็บเงินใส่กำปั่นไว้เยอะไม่สนใจเลยให้น้อยเก็บเท้าเอง
เฮ้ยทุกอย่างเลย
ให้มันหมดเลย
ไม่เอาเลยสักอย่างเดียว
โอ้ถ้ากับเป็นของมันแล้วเมียมันเข้าใจผิดแล้ว
ก็ช่างมันช่างมันตาย
<laughs>
หาเข้าไปไม่ได้อย่าไปยุ่ง
เออใช่เราก็อายุป่านนี้แล้วเออ
โอ้ ย มึงต้องคิดว่าเตี่ยแม่เนี่ยมีที่แค่นั้นนะส่งลูกเรียนได้เขากี่คน
เข้าท่าใจคิด อืม ใช่
เออแล้วมึงจะไปแบ่งมันจะพออะไรกิน
มันอยู่เฝ้าโยงให้ก็ดีแล้ว
เราไม่จำเป็นต้องใช้อะไรไม่จำเป็นต้องมาอยู่ปล่อย
เออ
อย่าไปยึดอะไรไม่ได้
คิด คิดดีทำดีเพื่อนคิดดีมากเพื่อน
ลำพังอยู่พอเพียงอะมึงพอกิน
มักน้อย คิดเหมือนกูเลยเอา80,000 <laughs> คนละหมื่น
ไอ้นั่นมึงไม่ ต้องการให้เมียมายุ่งอะไร
<laughs> รู้อีก โอเคครับเอาแค่นี้ ครับโอเคครับเอาแค่นี้พอ20 นาทีครับ20 นาทีที่ว่านี้ก็คือ พิธีฉลองวัดบางนกแขวกตอนนี้สังฆราชเทศแล้วเดี๋ยวขอฟังหน่อยครับกดไลค์กดแชร์ ไม่แน่ออนทัวร์ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามมาเป็นตลอด ก็คงครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนทั่วงาน